สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับโดยการกดติดตามนะครับ จังหวัดหนองคายมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงระยะที่สองโคราช-หนองคายเพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจในภูมิภาคอีสานและก็ระหว่างประเทศไทยลาวและก็จีนนะครับ ทั้งนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงแรมรอยัลนครา อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายเอกพร จุ้ยสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สอง โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่สองช่วงนครราชสีมาหนองคายเพื่อนำเสนอผลการศึกษาของโครงการผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมพร้อมรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรธุรกิจเอกชนภาคประชาชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมประชุมนะครับ การประชุมในครั้งนี้ได้นำเสนอผลสรุปการศึกษาของโครงการตั้งแต่การก่อสร้างที่กำหนดเป็นทางรถไฟระดับพื้นที่ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรและเป็นทางรถไฟยกระดับระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรรวมระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรมีมูลค่าการลงทุนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท มีสถานีรถไฟทั้งสิ้น ห้า สถานีประกอบไปด้วยสถานีบัวใหญ่สถานีบ้านไผ่สถานีขอนแก่นสถานีอุดรธานีสถานีหนองคายและสถานีรถไฟถ่ายสินค้าหนึ่งแห่งบริเวณสถานีรถไฟนาทาจังหวัดหนองคายใช้ความเร็วสูงสุดในการเดินรถ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดหนองคายประมาณ สาม ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับรูปแบบการแก้ไขปัญหาจุดตัดทางรถไฟนั้นได้กำหนดให้มีการแก้ไขปัญหาจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟเพื่อความปลอดภัยในการเดินรถโดยมี ห้า รูปแบบได้แก่สะพานรถไฟจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งสะพานรถยนต์จำนวน ยี่สิบห้า แห่งสะพานกลับรถรูปตัวยูจำนวน ยี่สิบสาม แห่งทางลอดรถไฟจำนวน แปดสิบสี่ แห่งและทางบริการร่วมจำนวน สาม แห่ง ทั้งนี้แผนการดำเนินงานโครงการระยะถัดไปภายหลังการศึกษาโครงการนี้แล้วเสร็จทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเริ่มดำเนินการขออนุมัติดำเนินโครงการและออกร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้ระยะเวลาดำเนินการ สี่สิบแปด เดือน จากนั้นจึงเป็นงานติดตั้งระบบ โดยเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ หกสิบหก เดือน คาดจะเปิดให้บริการได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
รถไฟระดับพื้นระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร และเป็นทางรถไฟยกระดับระยะทาง สามร้อย ซีรีส์ โดยรถที่จะนำมาใช้ในโครงการสามารถรองรับผู้โดยสารได้ ห้าร้อยเก้าสิบ คนต่อขบวนต่อทิศทาง สามารถเดินรถด้วยความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง